สวัสดีครับ วันนี้ร้าน พี เอ็น พลาซ่า ของเราจะมารีวิวตัวนี้เลยครับ เป็นกล่องดิจิตอลแล้วก็เป็นกล่องอินเทอร์เน็ตทีวียี่ห้อ INFOSAT นะครับ สามารถใช้เป็นกล่องดิจิตอลก็ได้นะครับ หรือจะกล่องอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถต่อกับแผงก้างปลานะครับ ซึ่งจะเป็นแผงลักษณะนี้นะครับ ต่อกับแผงก้างปลาก็รับชมภาพยนตร์ได้เลย หรือในกรณีที่ลูกค้ามีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถซื้อเสา เป็นเสา Wi-Fi นะครับ สามารถมาต่อด้วยก็ได้ อันนี้ผมจะลองดูฟังก์ชันของการต่อแผงก้างปลาก่อนนะครับ อ่า ผมจะเริ่มจากต่อแผงก้างปลานะครับ จะสอนจูนในการใช้งานของโหมดของดิจิตอลทีวีนะครับ อ่า เริ่มต้นนะครับ แค่ต่อจากสายสัญญาณเข้านะครับ อันนี้ผมจูนขึ้นไปแล้วเนี่ยผมจะลองสอนจูนเลยนะครับ กดไปที่เมนูนะครับ กดรีโมทที่ปุ่มเมนูนะครับ อ่า เลือกมาข้างล่างสุดนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ เป็นการค้นหานะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็เลือกการค้นหานะครับ เป็นอัตโนมัติเลยนะครับ นี่เลือกตรงนี้เป็นอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มรีโมทโอเคยืนยันได้เลยนะครับ แค่นี้ก็จะจูนหาสัญญาณเองนะครับ พอจูนเสร็จปุ๊บ เราก็มารับชมภาพยนตร์ รับชมรายการทีวีในระบบดิจิตอลทีวีได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ หลังจากที่เราจูนสัญญาณเสร็จนะครับ เราก็จะสามารถรับชมรายการทีวีในระบบดิจิตอลได้เลยนะครับนี่นะครับ มีช่องรายการให้ดูเยอะแยะเลย
ช่วยเหลือว่า
ง่ายใช้งานง่ายความคมชัดสูงนะครับ กับกล่องดิจิตอลทีวีของยี่ห้อ INFOSAT นี้นะครับ